ตรงนี้เนี่ย จุดหนึ่งที่พีคนะครับ เห็นต้นนี้เลย ผมตรงนี้พีคเลยครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลย เห็นไหม สุดยอดของความพีคครับ เห็นไหม นี่ ขึ้นเขาเลย เห็นไหมครับ สุดยอดของความพีค ตอนแรกมันคุมหน่อยตอนนี้มันไม่เปิด ของเขา ปลวกใหญ่แต่เห็นดอกเล็ก ดูฮะทำรังใหญ่ครับ นะ นี่สวัสดีครับพบกับตะปูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้เราก็มา แชร์เรื่องการเพาะเห็ดโคนเองกินเองง่ายๆนะครับ ฮะ ง่ายๆนะครับนี่คือ สิ่งฐานที่เราเพาะเห็ดโคนไว้นะครับ วิธีการเพาะง่ายๆเลยนะครับผมจะ พาท่านผู้ชมมาชม ของผมนะครับ ตัดกิ่งไม้มาครับ เศษเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราไม่ใช้ประโยชน์เรามาทำปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยหมักสูตรขี้เกียจเรามาสุมไว้แผ่นแบบนี้ครับเห็นไหม เรามาสุมไว้แผ่นนี้ครับ นำมาสุมปลวกมันขึ้นมากินยังไงปลวกมันจะขึ้นมากินตอนอากาศชื้นๆเย็นๆนะมันจะขึ้นมาเป็นคณะจากดินเลย เราก็ดูว่าบริเวณนั้นมีปลวกไหมถ้าตรงไหนมีปลวกเราก็เอาปุ๋ยหมักสูตรของขี้เกียจเราเนี่ยใบไม้มาสุมไว้แบบนี้เลยครับมาสุมไว้แบบนี้เลยครับ มาสุมไว้แบบนี้ ผมก็ทำอันเนี้ยเนี่ยในแปลงของผมทำแบบเนี้ยอยู่หลายหลายซุ้มเพื่อว่าตรงไหนผมจะให้ปลวกเขาอยู่และตรงไหนผมจะทำปุ๋ย เราจะเอาเศษไม้มากองไว้เพื่อได้ประโยชน์2ต่อนะครับ นี่คือการทำชุด2แล้วนะครับวัตถุอินทรีย์ที่เรามาหมักไว้มันก็สลายย่อยแบบนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นไหม เราก็นำไปปลูกพืชเพาะพืชใส่ปุ๋ย ต้นไม้ทำยังไงก็ได้กับต้นไม้ ได้อย่างสบายครับ ได้อย่างสบายโดยที่ ทุกอย่างงามมากมาย ก็ติดตามผมไว้ครับผมจะพาแล้วได้ดูเนี่ยผมเพิ่งเปิด ตรงนี้เมื่อตอนทำคลิป ให้ดูว่าเราได้นำเนี่ยตรงนี้มาใช้นะฮะ นำตรงนี้มาใช้เพื่อจะเปิดให้เห็ดเกิดนะฮะ เราได้นำวัตถุอินทรีย์ที่มันก็สลายโดยการ เลือกที่ที่ว่าปลวกมันมี จะให้ประโยชน์ไหมเห็นไหมมันจะได้ประโยชน์ท่านผู้ชมดูเห็นไหมผมเพิ่งเปิดไปเมื่อนี้เห็นไหมเมื่อคลิปที่แล้วนี่ขึ้นอีกแล้วครับเห็นไหม แต่นี่เป็นหมู่เล็กนะฮะเป็นหมู่เล็ก เห็นไหมครับนี่ฮะ ขึ้นตรงปลวกตรงไหนมีปลวก ความฝนตกมาความร้อนได้มันก็ขึ้นเลยครับ ฮะเราก็อยาก ไม่ต้องกลัวครับนี่ปลวกเรามีตรงนี้บริเวณปลวกใหญ่ เรานำอาหารมาให้ปลวกที่ใหญ่เดี๋ยวเราจะขุดให้ดูครับว่ามันขึ้นมาแบบไหนกันนะ ไม่ต้องเสียดายปลวกนะนี่คือขุดแบบเห็นรากเห็นโคนกันเลยฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมนี่ฮะ มันมีปลวกอยู่ข้างล่างฮะรังปลวกเห็นไหมรังปลวกเห็นไหมนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับเราใช้ปลวกเนี่ยเป็นตัวย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ของเรามันกินมั่งย่อยมั่งก็ไม่เป็นไรครับแต่เราก็จะได้วัตถุอินทรีย์ อันนี้ฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ ตัวเราไปปลูกอะไรก็งาม ใช้แทนดินได้เป็นพืชเป็นที่เพาะพืชได้ แล้วก็นำไปใส่ต้นไม้ก็งามแน่นอนฟันธงนะครับ ทำตอนนี้ทำนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ เห็ดเกิดแล้ว มันเป็นสูตรคนขี้เกียจแต่ว่ามันได้ประโยชน์ถึงเราต้องไปซื้ออาหารที่มันแพงกินครับนี่มันแพงนะครับเห็ดโคนนะ ถ้าเราทำเองได้ไหมใช่ไหมมันทำได้มันอยู่ที่หลักการของเราครับ นี่ฮะปลวกแต่ผมพูดให้คุณดู คุณให้ดูปลวกเลยฮะเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่เกาะนี้ขึ้นนี่เพิ่งเปิดเกาะขึ้นเลยนะมันขึ้นไวมากคือได้ฝนก็ขึ้นเลยแต่ดอกก็ยัง นะ มันต้องรอเห็ดใหญ่นะเราก็ ปิดไว้นะครับเราพาไปดูอีกต้นซุ้มหนึ่งที่ว่ามันขึ้นทุกวันตอนนี้ขึ้นอยู่ทุกวัน ขึ้นเนี่ยอันนี้ไว้นี้ก่อนนะฮะ พาดูต้นนี้ เราก็จะเปิด มาสุ่มไว้อย่างเงี้ย สุ่มวัตถุอินทรีย์ไว้แบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะใช้เราก็นำพวกที่มันย่อยสลายแล้วนะมาใช้ ฮะตรงนี้ก็เป็นที่ ที่มันขึ้นดีที่สุด นี่ก็ขึ้นอีกแล้ว ฝนนี้ขึ้นแล้วจากที่แล้วที่เราได้ถ่ายทำไปแล้วเนี่ย ชี้แนวทางให้ท่านผู้ชมไปมันก็ขึ้นอีกแล้วขึ้นเยอะด้วยวันนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมครับดู เนี่ย การเพาะเห็ดโคนง่ายๆครับ คือเราเลือกต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งที่เราจะไม่ใช้ประโยชน์ที่โคลน แล้วก็ดูว่ามันมีปลวกไหมฮะ มันมีปลวกเรานำพวกวัตถุอินทรีย์พวกเศษไม้กิ่งไม้มากองสุ่มๆไว้เพื่อให้เขากินนะ เพื่อให้เขากินเสร็จนะครับ เขาก็กิน เราก็ได้ต้นไม้ของเราก็จะได้ ความชื้นจะได้ความชื้น จะได้ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มันก็จะได้อาหารจากที่เราเศษใบไม้ไปแห้งที่มันย่อยสลายลงไปรากมันก็จะเดินหน้าดินมากินวัตถุอินทรีย์ที่ย่อยสลายตรงนี้ พอละมันแต่ว่าวัตถุอินทรีย์ตรงนี้มันเยอะเกินไปพอมันย่อยสลายเสร็จเราสามารถนำพวกนี้นะเห็นไหม นำพวกนี้เห็นไหมเนี่ยนี่ นำดินพวกนี้ไปปลูกต้นไม้ไปเพาะต้นไม้ได้อย่างสบายนะครับนี่ครับนี่ขึ้นบานเลยครับ ก็เป็นการเพาะเห็ดโคนง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องโดนหลอกครับนี่ฮะเดี๋ยวพาดูปลวกเห็นไหม นี่ เรากล้าขุดปลวกให้ดูเลยครับเห็นไหมดูครับ ฮะเห็ดปลวก เห็นไหมครับ ก็พามาดูครับ ก็อยากจะแชร์ครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบแนวเดียวกับผม หรือชอบจะใช้อยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับการพึ่งพาตนเองครับ เรา ใช้ประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ เราก็แชร์ เพื่อจะมีประโยชน์ไม่มากไม่น้อยกับคนที่ยังไม่รู้นะครับ จะได้ไม่โดนหลอกครับผม เนี่ย วันก่อนมันก็ขึ้นมา2 ดอกมันก็เน่าผมก็ไม่ได้เอา ผมว่ามันน้อยผมก็ปล่อยมันเน่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ นี่ครับวัตถุอินทรีย์ที่เราสะสมไว้นะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube นะฮะด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ เนี่ย เห็นไหมครับมันได้ นี่ครับผม ฮะขอบคุณมากมายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม